จ้า มื้อนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้วจ้า แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ส้มจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งวัตถุดิบกับเครื่องปรุงกันเนาะจ้าเนาะว่ามีหยังแหน่ นี่จ้ะ ก็มีพริก พริกเราตำไว้แล้วจ้ะ แล้วก็มีใบมะกรูดจ้ะ นี่ใบมะกรูด ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ แล้วก็ผักชีต้นหอมจ้ะนี่ แล้วก็ไอ้ใบผักอีตู่จ้ะ หน่อไม้ส้ม เห็ดเผาะจ้ะ เห็ดเผาะนี่ อั่น หลานพ่อแลต้มไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ เราก็สิเอาอันนี้ใส่ เอาไอ้หน่อไม้ส้มใส่ลงไปเลยจ้ะนี่ เอาหน่อไม้ส้มใส่ลงไปเลยจ้ะ เอาหน่อไม้ส้มใส่แล้วนะจ๊ะเนาะ คนจ้ะ เดี๋ยวเราจะได้อั่นปรุงรสเลยจ้ะ เอาหน่อไม้ส้มใส่แล้วนะจ๊ะเนาะ เอาไอ้นี่เลยจ้ะ หัวไชไคร้เนี่ย ใส่ลงไปเลยจ้ะ มันจั่งหอม นี่ใบมะกรูดใส่ลงไป เฮ็ดง่ายๆจ้ะ ของกินบ้านๆ บ่ต้องมีอิหยังหลายจ้ะ อืม ใส่ลงไปเลย พริกจ้ะบัดทีนี้ พริกใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวผักเราไว้ใส่ทีหลังจ้ะ เดี๋ยวมันก็สิมีความส้มออกมาจากไอ้หน่อไม้ส้มจ้ะ หน่อไม้ส้มที่เราใส่นะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้เลยจ้ะ อาหารอีสานเรา อู้ แต่แซ่บนะจ๊ะเนาะ อาหารอีสานเราจ้ะขาดบ่ได้เลย ปลาแดกจ้ะ ใส่ลงไปเลย มักนัวๆก็ใส่หลายๆจ้ะ บ่เค็มจ้ะ ปลาแดกต้มเองปรุงแล้วจ้ะ บ่เค็ม เดี๋ยวไอ้ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งจ้ะ หลานพ่อแลสายนัวเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดบ่กินผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้ะ นี่จ้ะ ใส่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราต้มไว้ไอ้ให้มันเดือดเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็ชิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราต้มไว้ให้มันเดือดให้มันสุกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ค่ะ หลังจากเราไอ้ต้มไว้นะจ๊ะเนาะประมาณสิบนาทีได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ สุกแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสเบิ่งนะจ๊ะเนาะว่ามันขาดอีหยังบ่พออีหยังแล้วเราจั่งเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราชิมรสเบิ่งก่อนจ้ะ พอดีแล้วจ้ะแซ่บแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเอาผักใส่เลยนะจ๊ะเนาะเอาผักใส่แล้วเราก็ไอ้ปิดไฟเลยจ้ะ ผักใส่ลงไปเลยจ้ะ ปิดไฟเลยจ้ะที่นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ปิดไฟแล้วเรียบร้อย หอมขนาดเลยจ้ะ หอมผักอีตู นี่จ้ะหน้าตามันเป็นตาแซ่บคักจ้ะ หอมผักอีตูคัก พี่จ้ะ เฮาเบิ่งกันไกลๆอู้เป็นตาแซ่บคักจ้ะหอม ส้มอ่อมล่อมจ้ะ ส้มไอ้ส้มปลาลอยของไอ้เนี่ยหน่อไม้ส้มเนี่ยจ้ะ พี่เบิ่ง เบิ่งจ้ะ พี่อู้หน้าตาเป็นตาแซ่บคักจ้ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปกินกันจ้ะ นี่จ้ะเบิ่งหน้าตา เป็นตาแซ่บคักจ้ะอุ้ยเผื่อหอมคัก พี่จ้ะ มาเลยจ้ะมากินนำกันจ้ะ กับข้าวอีสานแซ่บๆบ้านเฮาจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวเฮาไปกินกันเนาะจ้ะเนาะ